She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life.
ฮัลโหลสวัสดีครับ Kuan Oi นะครับ วันนี้นะครับทางเกม Zone Four ได้มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดต patch ใหม่ประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ ก็มีเซตใหม่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นสว่านใหม่แล้วก็แฟชั่นใหม่ด้วยนะครับ จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย ครับสำหรับรายละเอียดการอัปเดต patch ประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ ก็จะมีการอัปเดตสว่านใหม่เข้ามานะครับ ก็มีด้วยกันสามรูปแบบเนาะ ก็จะเป็น หนึ่ง หัว สอง หัว และ สาม หัวนะครับ ซึ่งสว่านใหม่ในตัวนี้นะครับ สามารถหาได้จาก เอ็น พี ซี Snyder นะครับ ซึ่งได้จากการนำสว่านตัวเก่านะครับ จำนวน สาม อัน เพื่อไปแลกสว่านตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตไอเทมเข้ามาใหม่นะครับ ในสว่านตัวใหม่เนาะ ก็จะเป็นนี่ เป็นแฟชั่นใหม่นะครับ อยู่ในระดับ Ultimate นะครับ status ก็ประมาณนี้เลย สำหรับในเซตแรกนะครับ ก็จะเป็นใส่ครบ สาม ส่วนนะครับ บวก All Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ All Def หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ใส่ครบ ห้า ส่วนนะครับ บวก All Attack สองร้อย Crit Damage สิบห้า นะครับ ส่วนในเซตที่สองนะครับ ก็จะเป็นระดับ Ultimate เหมือนกันเลย เซตนี้ก็ จะเป็นแนวแนวแบบทหารเนาะ แนวแนวคล้ายๆชุดทหาร จะอยู่ในระดับ Ultimate status ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ status ในส่วนแฟชั่นต่อไปนะครับ ก็จะมีในระดับ Legend นะครับ สองชิ้นนะครับ แล้วก็ อีกสามชิ้นนะครับ ก็จะเป็น Mythic นะครับ status ก็นี่เลย นี่ status อุ้ยแตกต่างกันเยอะมากเลยอ่ะ ระดับ Legend กับ Mythic อ่ะ Mythic คือแบบ status โคตรดีอ่ะ บวก Hit Attack สองร้อยสิบ Spe Attack สองร้อยสิบ Spe Def สองร้อยสิบ เลือด สองพัน mana พันสอง Crit Damage เจ็ดจุดห้า โอ้โห โคตรเวอร์อ่ะ แล้วก็ดูใน status ของระดับ Legend นะครับ บวก Hit Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ Spe Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ เลือด พันห้า mana พันสอง Crit Rate สี่ Crit Damage หกจุดห้า นะครับ โอ้ ถือว่าแตกต่างกันเยอะมากนะครับสำหรับ status นะ นี่ในส่วนของเซต Mythic ก็จะใส่ครบ สาม ส่วน บวก All Attack หนึ่งร้อยยี่สิบ Crit Damage เจ็ดจุดห้า นะครับ ของเซตต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเซตที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นเซตซินเนเทียนะครับ ก็มีด้วยกันในระดับ Ultimate นะครับ แล้วก็ระดับ Legend นะครับ นี่สำหรับใน status นะครับของทรงผมนะครับ ก็บวก Hit Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกเลือด สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ Spe Def หนึ่งร้อยหกสิบ ในส่วนของใบหน้านะครับ Hit Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ Crit Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ Spe Def หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็เสื้อนะครับ Crit Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ Spe Def หนึ่งร้อยหกสิบ เลือด สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ กางเกงนะครับ Crit Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ Spe Attack หนึ่งร้อยหกสิบห้า Spe Def หนึ่งร้อยหกสิบ ในส่วนถุงมือนะครับ Spe Attack หนึ่งร้อยหกสิบห้า mana พันห้า crit rate สิบห้านะครับ ส่วนรองเท้านะครับ Spe Attack หนึ่งร้อยหกสิบห้า เลือด สองพันสองร้อยห้าสิบ crit rate สิบห้านะครับ ในส่วนหลังนะครับ Spe Attack หนึ่งร้อยหกสิบห้า เลือด สองพันสองร้อยห้าสิบ crit rate สิบห้า Spe Def หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ในส่วนของเครื่องประดับนะครับ Hit Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ Spe Attack หนึ่งร้อยหกสิบห้า Crit Damage สิบห้า mana พันห้านะครับ แล้วก็ในชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแหวนเนาะ Hit Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ Crit Damage สิบห้า Spe Def หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ใส่ครบสามส่วนนะครับ บวก All Attack หนึ่งร้อยหกสิบ mana สามพันห้า ใส่ครบหกส่วนนะครับ บวก All Attack หนึ่งร้อยหกสิบ Crit Damage สามสิบห้า โอ้โห บวกโคตรเยอะเลย แล้วก็ใส่ครบเก้าส่วนระดับ skill เพิ่มขึ้นหนึ่งระดับนะครับ แล้วก็เป็นเซต E Special เนาะ แล้วก็นี่เลยในส่วนของ Legend นะครับ status ก็นี่ แตกต่างกันไม่เยอะนะครับสำหรับในส่วนของ status ห่างกันไม่เยอะมาก ถือว่าเป็นเซตที่ดีเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็นะครับ Legend นะครับ Legend Celestia สามารถนำไปอัปเกรดเป็นระดับ Ultimate ได้นะครับ แล้วก็อัปเดตไอเทมในตู้โยกนะครับ มีระดับ Mythic แล้วนะครับ ในตู้โยก แล้วก็สามารถใช้ ดี อี ทั้งเก้าส่วนเพื่อโยกตู้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีทรงผมหน้าเสื้อกางเกงถุงมือรองเท้าเครื่องประดับ แล้วก็ส่วนหลังแล้วก็แหวนนะครับ แล้วก็ของที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ในระดับ Mythic นะครับ นี่เลย status โคตรเวอร์อ่ะ บอกเลย ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ status แบบโคตรดีอ่ะ นี่นะครับ มีใส่ครบ สาม ส่วนบวก All Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ใส่ครบ ห้า ส่วนบวก Crit Damage สิบห้า นะครับ อันนี้ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับ กิจกรรม Deco Ship Event นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า กันยายนนะครับ นี่ก็จะมีด้วยกัน สอง คูปองเนาะ เป็นคูปองสีดำแล้วก็คูปองสีส้มนะครับ ในส่วนของคูปองสีดำนะครับ สามารถหาได้จากดันเกฟสี่นะครับ นี่ดันเกฟสี่ ส่วนสีส้มนะครับ สามารถหาได้จากด่าน Hunting Zone และก็ของที่จะนำคูปองไปแลกนะครับ นี่ก็มีด้วยกัน สาม อย่างนะครับ ของที่ใช้แลกก็นี่ประมาณนี้เลย ในอัตราการแลกเนาะ แล้วก็จะมีการอัปเดตชื่อออร่าใหม่ทั้ง สิบสอง สีนะครับ นี่ เป็นชื่อใหม่หมดเลยนะครับสำหรับในส่วนของออร่าเนาะ แล้วก็มีการอัปเดตไอเทมเฮียเปาแลกโปรด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีโปรโมชั่นอีกนะครับ นี่ เป็นโปรโมชั่น World Dog Day นะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับ นี่เลย รายละเอียดโปรโมชั่นนะครับ คือสามารถเติมผ่านช่องทาง คิว อาร์ Code นะครับ เฉพาะในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในช่วงระยะเวลาโปรโมชั่น ผู้เล่นจะได้รับ ดี อี ด้วยนะครับ อันนี้เรทราคาตามที่เติมเลยนะครับ นี่ แล้วก็มีของแถมจุใจด้วยนะครับ เฉพาะการเติมผ่านช่องทาง คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับ อันนี้ แล้วก็โปรโมชั่นนี้นะครับ เข้าร่วมกับโปรโมชั่นสะสมประจำเดือนด้วยนะครับ แล้วก็ของที่ได้นะครับ นี่เลย ก็จะมี สาม ชิ้นนี้เนาะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของเครื่องประดับ แล้วก็แหวน แล้วก็มีกล่องเลิฟมัมนะครับ นี่กล่องเลิฟมัมสิบกล่องเนาะ เครื่องประดับนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ จะใส่ได้ก็ต่อเมื่อตัวละครมีเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของเครื่องประดับและแหวน นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่มันก็สวยอยู่นะ ผมว่ามันมันสวยแหละ คุ้มนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ไม่เติมไม่ได้แล้ว เพราะว่าโปรโมชั่นนี้นะครับ ไปรวมกับโปรสะสมประจำเดือนด้วย แล้วก็ผู้เล่นสามารถได้ ดี อี จากการเติมเรทราคาที่เติมด้วยนะครับ อันนี้ นี่เหมือนแบบเราเติมเราเติมเงินอ่ะ แล้วแบบได้ของแถมอ่ะ โคตรคุ้มอ่ะบอกเลย โอเคนะครับสำหรับรายละเอียดการอัปเดต patch ประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ ก็ถือว่าเป็น patch ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ patch นี้มีทั้งเซตใหม่ สว่านใหม่ แล้วก็ยังมีการนำไอเทมระดับ mythic เข้าไปอยู่ในตู้โยกด้วยนะครับ และในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่แบบดีมากๆนะครับในรอบนี้ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่สามารถได้ ดี อี ด้วยนะครับ แล้วก็นำไปรวมกับยอดโปรโมชั่นประจำเดือนด้วยนะครับ ก็สำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่แบบคุ้มจุใจกันเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ